สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่มองหานะคะผ้านะคะสำหรับนำไปตัดผ้าถุงเนาะผ้านะคะสำหรับนำไปตัดผ้าถุงนะคะ คุณลูกค้าค่ะขออนุญาตแนะนำนี้ลายนี้เลยค่ะลายใหม่ล่าสุด ลายใหม่ล่าสุดสวยน่ารักมากๆนะคะลายขอดอกรักลายขอดอกรักนะคะ คุณลูกค้าขานี้นะคะ คุณพี่เนาะคุณพี่สุกัญญานะคะ อยู่อำเภอนะคะอำเภอบ้านค่ายนะคะ จังหวัดระยองนะคะ สั่งซื้อเข้ามานะคะ บอกว่ารับนะคะผ้านะคะผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอเครื่องสองตะกอรุ่นนี้ค่ะ คุณลูกค้าขาสวย สวยน่ารักมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าขาลายใหม่ล่าสุด ลายขอดอกรักนะคะ คุณลูกค้าขาสวยพรีเมียมมากๆ สวยพรีเมียมเลยค่ะ คุณลูกค้าสามารถนะคะนำไปตัดผ้าถุงนำไปตัดกระโปรง หรือว่านำไปตัดกางเกงได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาคือสวยแล้วก็น่ารักมากๆ ใส่ง่ายใส่สบาย ใส่ง่ายใส่สบายผ้าผิวนิ่มทิ้งตัวมากๆค่ะ คุณลูกค้าขาสำหรับนะคะโปรโมชั่นเดือนสิงหาคมนะคะ ผ้านะคะ ผ้ารุ่นนี้ที่เป็นสีฟ้านะคุณลูกค้าขาราคาจัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับคุณลูกค้านะคะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่าน มอบให้กับนะคะสิทธิพิเศษให้กับมอบให้กับคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ คุณแม่จ๋านี่เลยค่ะหกร้อยห้าสิบบาทหกร้อยห้าสิบบาทนะคะ คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจเนาะงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราก็ยินดีเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยเลยค่ะ หน้าผ้านะคะ ถ้าเป็นผ้าทอเครื่องเนาะขออนุญาตแจ้งเลยว่าขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตรหนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะ ความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะคะ คุณลูกค้าขานี่ด้านนอกเนาะอาชมด้านในก่อนค่ะชมด้านในนี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ผ้ามัดหมี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะผ้ามัดหมี่ทอเครื่องสองตะกอผ้ามัดหมี่ทอเครื่องสองตะกอสวยพรีเมียมมากๆ เรานะคะสามารถนะคะนำไปสวมใส่ได้หลากหลายแบบนำไปใส่ได้หลากหลายแบบมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะ เดี๋ยวนุ่นจะใส่ให้ดูนะว่าใส่ได้แบบไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ คุณลูกค้าค่ะเนาะก็จะมีหน้านางสีข้างนะคะ หรือว่าอ่าอีกหลายๆทรงเดี๋ยวใส่ให้ดูอ่ามาดูมาชมกันค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เรานะคะสามารถนุ่งสด นุ่งสดได้เลยเนาะนุ่งสดก็คือแบบว่าจับหน้านางนะคะเขาเรียกว่าการจับซิ่นนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือการล็อกเอวแบบนี้ก่อนนะคะ คุณลูกค้าค่ะ หาจุดศูนย์กลาง หาจุดศูนย์กลางนะคะ คุณลูกค้าคะจากนั้นนะคะใช้เข็มกลัดนะคะ หรือว่าหนังสติ๊กหนังยางก็ได้นะคะ แต่นี้ต้องขออนุญาตใช้ไม้หนีบ นี่ค่ะเนาะโอเค จับ center ก่อนแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าคะจากนั้นนะคะเราก็นำไปใส่หน้านางก็ได้นี่เลยค่ะ ใส่ง่ายๆสบายๆนะคะ คุณลูกค้าคะใส่ง่ายๆสบายๆเนาะนี่ค่ะ ถ้านะคะเราไม่มีช่างนะคุณลูกค้าคะเราก็สามารถใส่ได้นี่เลยค่ะ เราก็จับได้เลยนะจับหน้านางนะคะ อันนี้อันนี้จะเป็นเทคนิคการจับหน้านางก็หา center เหมือนที่น้องบอกแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะแบบนี้นะนี่เลยค่ะคุณลูกค้าก็ติด นะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาพับนะคะ พับหน้านางนะ จ้า นี่เลย <laughs> อันนี้เราจะใส่เป็นหน้านางนะ <laughs> หน้านางคลาสสิก หน้านางโบราณค่ะ นี่ค่ะคุณลูกค้าค่ะเสร็จแล้ว สวยเลยเห็นไหมคะอย่างนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะจากนั้นนะคะ ถ้าเราปล่อยแบบนี้มันจะเป็นทรง A ใช่ไหมคะคุณลูกค้าค่ะจากนั้นนะคะเราดึงขึ้นนิดหนึ่งนะคะมันก็จะเป็นทรงศอกสวยงามนะคะจากนั้นนะคะก็ขมวพุง ขมวพิงขมวพุงนะคะแล้วก็พับเข้าไปด้านใน อ่ะเก็บเข้าไปด้านในแบบนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะอ่าแล้วก็คุณลูกค้านะคะก็ใช้นะคะ เข็มขัด สายรัดซิ่นเนาะได้หลายๆอย่างเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าใส่ได้เลยเห็นไหมค่ะนี้ก็จะได้เป็นหน้านางหนึ่งทรงก่อนเนาะขออนุญาตใส่ให้ดูคร่าวๆขออนุญาตใส่ให้ดูคร่าวๆนะคะจากนั้นนะคะคุณลูกค้าหาเข็มกลัดหนึ่งตัวเนาะติดนะคะอยู่เหนือเข่านะติดนะคะสักตัวหนึ่งนะไว้ให้มันเป็นแนบๆแบบนี้นะคะติดเหนือเข่านะคะหนึ่ง หนึ่งตัวนะคะก็จะใส่เป็นหน้านางแบบนี้ได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาลายขอดอกรักลายขอดอกรักสีฟ้าราชินีค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจนะคะนำไปใส่นะคะนำไปสวมใส่เนาะนำไปจับนะคะนำไปจับเป็นนุ่งซิ่นนะคะในรูปแบบต่างๆนะคะที่ทางร้านของเราก็เนาะมีเทคนิคนะคะมีเทคนิคดีๆนะคะมอบเทคนิคดีๆให้กับคุณลูกค้าด้วยยังไงก็ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยได้เลยนะคะเห็นไหมสวยนะเนี่ยค่ะคุณลูกค้าขาลายขอดอกรักลายขอดอกรักสวยๆผืนนี้ค่ะพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะคะคุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจเนาะงานผ้าไทยผ้าทอนะคะทางร้านของเรานะคะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นทรงคลาสสิกเลยที่นุ่มชอบใส่อันนี้ดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นจีบขา ใส่ง่าย ใส่ง่ายใส่สบายนี่ได้อีกหนึ่งทรงแล้วเห็นไหม ผ้าหนึ่งผืนนะคะคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะนี่เราปล่อยชายไว้ใช่ไหมเราก็ไปมัดรวมกับ ชายอีกฝั่งหนึ่งนะคะที่ที่เราดึงมาทางนี้เห็นไหมคะเราก็มัดนะคะจากนั้นเราก็เก็บไว้ด้านในโอเคอันนี้ก็จะเป็นทรงที่สองนะคะจะเป็นแบบจีบข้างนะคะ อ่าการนุ่งซิ่งแบบจีบข้างค่ะเห็นไหมก็เป็นอีกหนึ่งทรงนะคะที่นะคะทางร้านของเรานะคะขออนุญาตแนะนำเลยคือใส่ง่ายใส่สบายใช้งานได้จริงแล้วก็มีความหรูหรามีความหรูหราสวยด้วยนะคะคุณลูกค้าขาลายขอดอกรักผืนนี้ลายขอดอกรักสีฟ้าราชินีผืนนี้หกร้อยห้าสิบบาทหกร้อยห้าสิบบาทค่ะเนาะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะคุณลูกค้าขาสนใจสั่งซื้อโทรมานะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่น้องมีไลน์มีช่องทางไลน์นะคะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวทางร้านของเรานะคะจัดส่งให้นะเดี๋ยวจัดส่งให้จ้าสวยๆแบบนี้เลยเนาะ มีของขวัญของฝาก นี่เล ย เป็นผ้าเช็ดมือน่ารักน่ารักนะคะ อย่างนี้นะ พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะไม่ว่าคุณลูกค้านะคะ จะอยู่จังหวัดไหนนะคะ อยู่พื้นที่ห่างไกลอะไรยังไงนะคะ ทางร้านเราบริการจัดส่งให้ฟรี ทางร้านเราบริการจัดส่งให้ฟรีเนาะคุณลูกค้าค่ะ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ แต่เพิ่มเติมเข้ามานะ เพิ่มเติมนะคะ เพิ่มเติมเข้ามาสิทธิพิเศษเพิ่มเติมสำหรับคุณลูกค้าที่สะดวกโอน ทางร้านเรามีส่วนลดให้ ทางร้านเรามีส่วนลดสูงสุดถึง สามเปอร์เซ็นต์ให้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่สะดวกโอนคุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยนะ แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาเนาะนี่เลยค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าอยู่จังหวัดไหน อะไรยังไงส่งไวค่ะส่งส่งไวมากๆ ถ้าเป็นทางด้านโซนอีสานนี่คือ หนึ่งถึงสอง อย่างเร็วคือหนึ่งวันนะคะ อย่างเร็วสุดๆเลยนะคือหนึ่งวัน แต่ถ้าอย่างช้าสุดก็จะเป็นสองวันนะคะ คุณลูกค้าค่ะ แต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดเนาะต่างจังหวัดนี่สองวันค่ะสองวันนะคะ ไม่เกินสามวันนะคะ คุณลูกค้าค่ะยังไงก็ฝากด้วย ฝากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะสวยๆอย่างนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟเนาะพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ คุณลูกค้า add ไลน์นะ add ไลน์เข้ามาได้ยินเสียงไหม <laughs> add ไลน์เข้ามาได้เลยค่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวทางร้านเรานะคะ บริการจัดส่งให้นะ capture หน้าจอนะคะ ส่งรูปเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่านะคะแจ้งรายการสินค้าพร้อมราคาเข้ามา เดี๋ยวทางร้านของเราดูแล้วก็ส่งรูป confirm กันอีกหนึ่งครั้งเนาะคุณพี่จ๋าขอบพระคุณมากๆ ขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามเลยนะคุณลูกค้าจ๋าขอบพระคุณจริง ๆ ค่ะ ขอบพระคุณจากใจเลยเนาะขอบพระคุณมากๆเลยนะ ที่ชื่นชอบเนาะงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ สไตล์ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ก็จะเป็นแบบเนาะเสื้อผ้าผ้าถุงผ้าไทยนะคะ เหมือนที่นุ่มนะ ได้สวมได้ใส่นะคะ ให้กับพี่ๆเนาะได้ดูได้ชมนะคุณลูกค้าค่ะ ใส่ได้ใส่ง่ายใส่สบายใส่ใส่ได้จริงนะคะ ใส่ในชีวิตประจำวันก็ได้ใส่ออกงานก็สวยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คือพรีเมียมถูกใจคุณลูกค้าแน่นอนค่ะ ยังไงก็ฝากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะพี่คะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนเลยนะ สวัสดีค่ะ